แล้วน้องหมูกินข้าวยังจ๊ะ พี่เหรอ กินอะไรไม่ลง เพราะว่ามัวแต่คิดถึงแต่น้องหมู ถ่ายรูปให้เลย คนสวย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เป๊ะ ไอ้เป๊ะ อันนี้ อันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ อะอะ อะ จะขโมยทั้งทีอ่ะ เอาให้เต็ม เอาให้สุด เอานี่ไปด้วย อ่ะ
ขอบใจจ้ะ
เออ เอา เอา เอาเข้าไป เอา กูจะดูนี่ว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำ
เฮ้ยพี่นั่นขโมยเลยนะนั่นน่ะไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ
ดูขามันดิ เดินไปกระเพกกระเพงงั้นล่ะ ไปได้ไม่ไกลหรอก <laughs> เอ้า เฮ้ย มันหลอกกูนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย อ้า
โอ้พี่
ว
โอ้ยเป็นไรปะเนี่ยพี่
เฮ้ย
โอ้ ไอ้โจรนี่มันฉลาดกว่าที่คิดเลย
แต่ยังไง มันก็ไม่ทันมอเตอร์ไซค์กูหรอก
ซินซินซินได้มาแล้วเว้ยนี่กูได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งกระเป๋าเลยนะเว้ย
เฮ้ยดาวเพื่อนกูนี่มันสุดยอดเลย
แล้วนี่ ไอโฟน รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ถ้าเอาไปขายนะน่าจะได้หลายตังค์เลยนะเว้ย
จริงด้วยงั้น มึงเอาโทรศัพท์ไปส่วนกูจะเอาเป๋าตังค์
เออดิวแต่ว่าตอนเนี้ยเราต้องไปร้านโทรศัพท์ก่อน
ถอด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 ทิ้งเลย ขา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 ร้านไหนวะ
อุ้ย ตรง แถวนู้นแหละ นี่ฉันเอามือถือมาขายเครื่องนี้จะได้ราคาเท่าไหร่หรอ เออเอ้ยอันอันเนี้ยรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะแล้วก็เป็นของแท้ด้วยเช็คดูได้เลย
ใช่ใช่
อืม
งั้นเดี๋ยวขอตรวจดูก่อนแล้วกัน
อีดาว มึงอย่าทำตัวมีพิรุธสิก็จับได้หรอก
กูไม่ได้ทำตัวมีพิรุธ เฮ้ยทำไมร้านนี้ตรวจดูช้าจังเลยอะฮะ
เดี๋ยวดีใจเย็นดิคุณขอตรวจเช็คสภาพเครื่องก่อนไปนั่งรอตรงนู้นไป
เฮ้ย นี่มันมือถือฉันนี่ มาอยู่นี่ได้ไง
ก็ สองคนนั้นเอามาขาย
แหม คุยกันสนุกเลยนะ เอาโทรศัพท์ฉันมาขายเนี่ย
เออคุณฉันไม่ใช่คนที่คุณตามหาหรอกนะฉันขายปกติดิดูสิแล้วก็ไม่มีผ้าพันแผลด้วย
อ๋อ
อีดาว มึงก็บอกเขาไปสมดตูดเลยนะ
โจร
อ้า